มาส่งรถที่นครสวรรค์จ้า นี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ
สวัสดีคุณแม่ก่อน
คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาส่งรถที่นครสวรรค์ค่ะ
ลูกค้าอยู่ไหนอะส้ม
นี่ลูกค้าอยู่นี่
อ๋อ เป็นไงบ้างมาส่งจริงไหมเนี่ยให้ถามลูกค้าเอาเองเลย
นี่
พี่มาส่งจริงไหมลูก
ส่งจริงครับ
จริง
โอเค
ส่งจริงค่ะ
เป็นไงคะ ตรงปกไหม
ตรงค่ะ
นี่ให้เพื่อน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 ช่วยต้องบอกมาต้องบอกมา
ตรงครับผม
โอเค
<laughs>
ส้มต้องถ่ายตอนเก็บตังค์เขาด้วยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่ครับให้ลูกค้านับก่อนตามสบาย
ได้เลย นี่นะคะ มาส่งพี่ณัฐพั
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล
เอกสารอยู่นี่นะ
ครับ
โอเค น้อง ช่วยบอกเอางี้นะ ช่วยบอกใครก็ไม่รู้ที่ดูอยู่โอเคป่ะ
อืม
เข้าใจป่ะใครก็ไม่รู้ที่ดูอยู่
<laughs>
คืออย่างนี้พี่จะบอกงี้บางคนน่ะเขากลัว
ค่ะ
ว่าโอนมัดจำมาแล้วเต็นท์รถพูดง่ายๆนะแม่งจะปิดเต็นท์หนีไปเปล่าสมมตินะคิดง่ายๆเข้าใจผมใช่ป่ะ
ไม่มีข่าว ข่าว
โอนมัดจำมา ปุ๊บ เต็นท์รถมันจะชิ่งหนีไปหรือเปล่าปิดเต็นท์ปิดมือถือปิด
ไปแล้ว
แม่งหมดอะหนีอะโอเคป่ะน้องช่วยบอกอ่ะน้องดีกว่าช่วย
ใช่
อ่ะกู
บอกก็ทีว่าหนีป่ะช่วยบอกกล้องที
ไม่หนีค่ะโอนไปแล้ว โอนไปล่วงหน้าแล้วแล้วก็จ่ายนี่อีกครึ่งหนึ่ง
<laughs> อ่า
โอเคอันนี้สบายใจนะ
<laughs> มาส่งจริงนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ